กลับมาฮะคุณผู้ชมครับมาดูเรื่องร้อนๆที่เกิดขึ้นแล้วเขาบอกว่าคือปกติเอาพูดกันถึงเหตุรุนแรงที่มันเกิดขึ้นระหว่างแฟนกับแฟนนะนะ
ค่ะ
จะเห็นผู้ชายทำร้ายผู้หญิงหรือทอมทำร้ายผู้หญิงใช่ไหมแต่เหตุการณ์เนี้ยคนเห็นคลิปแล้วตกใจเลยว่ามันโอ้โหกลายเป็นว่าผู้หญิงทำร้ายทอมใช่ไหม
ค่ะ ถูกต้องค่ะเหตุการณ์นี้นะคะต้องบอกว่าผู้ที่ถูกทำร้ายก็เป็นเจ้าของคลิปที่เขาโพสต์ไปที่ Facebook ของเขาเนี่ยแหละนะคะมาดูกันหน่อยค่ะว่าการถูกรุมทำร้ายเหตุการณ์ในครั้งนี้นั้นสาเหตุมาจากอะไรกันแน่ค่ะ
มึงด่ากูว่าอีโง่ คนรอบตัวมึงไว้ใจไม่ได้สักคนแม้กระทั่งเพื่อนกู กูต้องไว้ใจมึงเหรอ
แล้วมีน้องมีน้องนาวเคยทักนะว่า พี่นาว
เพื่อนฉันทักทุกคน
เข้าใจไอ้เนยเข้าใจไอ้เนยแล้วจริงๆ
อ้าวพอใจยัง พอใจยัง
ยัง ไอ้ น้องไอ้แพลวมันยังไม่พอใจหรอก
ไม่ไม่ใช่ความผิดแค่เรื่องนี้เดียมันมีมากกว่านี้มันมีมากกว่าสิ่งที่เธอคิด ไม่ต้องมันไม่ใช่เรื่องเธอแต่ มึงทำให้เสียเพื่อนอ่ะมึงทำให้กูเสียวันที่คบมาสิบเจ็ดปี อ่ะ มึงทำให้กูเสียเพื่อนคนที่คบมาสิบเอ็ดปี
มึงไม่ดึงออกมาเองมึงอย่ามาทำอย่างนี้พวกพวกมึงเองพวกมึงเองมึงไม่เข้าใจหรอ พวกมึงอ่ะไม่ฆ่าเพื่อนมึง เออเออ
ปล่อยค่ะ
เธอพอแล้ว พอแล้ว
โอ้โหต้องบอกนะคะว่านางสาวทันหรือว่าผู้ที่ถูกทำร้ายสาวทอมคนนี้เนี่ย
นี่ฮะโอ้
อาการบาดเจ็บ
เออ
มีเยอะทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นหางคิ้วขวาแตกคุณผู้ชมโหนกแก้มขวาฟกช้ำศีรษะแตกนะคะปากแตกและร่างกายนั้นสะบักสะบอมทีเดียวค่ะ
โอ้ โอ้มีข้อมูลด้วยนะฮะทีมงานขึ้นมาได้เลยเป็นข้อมูลอาการบาดเจ็บของน้องทันเนี่ยฮะแล้วก็บอกโอ้โหน่วมเลยอ่ะ
ค่ะตามนี้ โอ้โห
น้องเชียร์ดูดิ
เขาบอกว่าหลายชั่วโมงเลยนะคะพี่โจ๊กพี่เก๋
โอ้ โอ้แล้วถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทีมข่าวอมรินทร์ทีวีได้มีโอกาสพูดคุยเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับกับทางด้านของเพื่อนคนเจ็บด้วยซึ่งเพื่อนคนเจ็บเองเนี่ยนะฮะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบ
ค่ะ
พลอยน้องพลอยบอกแบบนี้ค่ะน้องพลอยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยประมาณสักช่วง
นี้เออ
สิบโมงเช้าต่อเนื่องยาวนานกันไปสามชั่วโมงเลยวิธีการคือสามรุมหนึ่งน้องพลอยบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าตอนนั้นเอาจริงๆนะพลอยไม่อยู่หรอกแต่พลอยสนิทกับทันทันเนี่ยตอนนั้นโดนผู้หญิงชื่อแพรวเป็นคนทำร้าย
ค่ะ
คำว่าสามรุมหนึ่งในที่นี้ก็คือผู้หญิงสามคนแล้วก็เป็นทอมอีกหนึ่งคนผู้หญิงที่ขึ้นคร่อมตัวของตัวของทันก็คือ
อืม
ค่ะ
แพรวแพรวเป็นแฟนสาวคนสนิท
อืม
ว่ากันว่าตัวของแพรวอ่ะมีการพูดคุยแล้วก็เจรจากับตัวของทันโดยลักษณะงานของทันเองเนี่ยชอบเมาเหล้า แล้วก็เป็นขออภัยคือเพื่อนให้อย่างนี้บอกว่าเป็นบาร์โฮส
อืม อ๋อ
พอเป็นบาร์โฮสก็จะมีคนมาแบบติดพันเยอะ
ค่ะ
อย่าบอกนะหึงหวง
เบื้องต้นตอนแรกก็หึงหวงแต่ตอนหึงหวงเนี่ยเป็นลักษณะวันที่เข้าไปวันที่ทะเลาะกันก็คือเหมือนกับทันเองอะเมาแล้วพูดไม่รู้เรื่อง
เออ อืม
ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นตัวของพลอยบอกเอาไว้แบบนี้แต่คนที่เขาเห็นเหตุการณ์สิเขาบอกแบบนี้ว่าเอาจริงๆนะ
อืม โอ้โหดูดิ
โอ้ฟกช้ำหนักไหม
ดูดิ โอ
โอ้โห้สะบักสะบอมคือแทบจะ
เออ
นั่งขึ้นมาไม่ได้แล้วคุณผู้ชม
เท่าไหร่นะสามชั่วโมงที่โดนทำร้ายแบบเนี้ย
สามชั่วโมงอืม
ค่ะ
อ๋อ
อ่ะลองฟังน้องพลอยเล่าดูค่ะ
เอาง่ายๆอ่ะเขาไม่เคยไม่เคยที่แบบว่าจะมานั่งทำร้ายผู้หญิงอะไร ไอ้เจ้าชู้นะมันก็มีของมันอ่ะ ตอนแรกอ่ะโดนรุมสามคนถ้าสามคนก็รวมกับคนที่ขึ้นคร่อมด้วย ก็คือคนทำร้ายเนี่ยทำร้ายทำร้ายอยู่สามคนแล้วก็ตัวเพื่อนอีกหนึ่งคนก็ตัวละครสี่คน แล้วก็อาจจะมีเพื่อนแฟนเขานั่นแหละที่อาจจะแบบไม่พอใจด้วยร่วมกันด้วยแล้วแบบเอาตรงๆก็คือมันก็ยังมีเขาเรียกว่าเหมือนมีแอลกอฮอล์หรืออาจจะมีการ เสพอะไร อะไรเงี้ย
อ๋อ
พี่ๆคะสรุปแล้วนี่คือเหตุการณ์มันสามชั่วโมงหรือห้าชั่วโมงกันแน่นะคะ
คือตอนนี้เอาจริงๆเท่าที่นักข่าวของเราเช็คได้เนี่ยตัวน้องทันเนี่ยบอกว่าร่วมๆสองชั่วโมง
โอ
ค่ะ
คือเหตุการณ์มันต่อเนื่องมาว่าห้าชั่วโมงก็คือมาปุ๊บมาคุยกันทะเลาะกันเสียงดังหลังจากนั้นก็มาลุมมาตุ้มเรียกเจ้าหน้าทงเจ้าหน้าที่เบ็ดเสร็จรวมเนี่ยเฉพาะโดนทำร้ายร่วมๆสองชั่วโมงค่ะ
้ย อ๋อ นี่ฮะแล้ว
ค่ะ
อืม
ความถามว่าที่บอกมันเป็นเรื่องของหึงหวงเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรเพื่อนของคนเจ็บเพื่อนของน้องทันเนี่ยนะเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าคือทันเนี่ยคบกับทางด้านของน้องแพรวแล้วจากนั้นเนี่ยนะฮะก็เลิกกันไปแล้วทางด้านทันก็ไปคบกับเพื่อนแพรว ก็เลยทำให้แพรวกับเพื่อนทะเลาะกัน
อืม อ้าว
แล้วก็ตามมาเนี่ยนะฮะมีปัญหาก็คือปมที่ว่าทางด้านของน้องทันเนี่ยถูกทำร้ายซึ่งเรื่องนี้คนที่เขาเห็นเหตุการณ์นะฮะคนที่เขาอยู่ในคอนโดเนี่ยเขาเล่าให้ฟังบอกว่าเอาจริงๆคือตอนที่เห็นว่าทั้งกลุ่มเดินทางมาที่คอนโดแห่งนี้
ค่ะ
คือสาวทอมก็คือน้องทัน
น้องทัน
มีอาการมึนเมาด้วยและตั้งใจว่ามาหาแฟนสาวที่นี่ปรากฏว่าก็มีเพื่อนตามมาเนี่ยนะฮะก็คือทั้งแพรวทั้งสาวทอมอีกคนนึงแล้วก็เพื่อนของแพรวมาด้วยแล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปซึ่งเรื่องนี้ทราบมาว่ามีการไปแจ้งความแล้วและเดี๋ยวตำรวจจะเรียกทั้งหมดมาไกล่เกลี่ยอีกทีหนึ่ง
อืม
หัวแตกเลือดออก
อ๋อแล้วตาปูดไงที่เราเห็นสภาพเขาอะ
ตาปูดอืม
ใช่ก็คือหนัก
แล้วมีตอนนั้นเห็นบอกว่าคือมีคนนึงที่ยอมรับว่าตัวเอง
เป็นคนทำก็คือคนที่นั่งเข้านั่นแหละค่ะใน
บอกว่าฉันทำคนเดียว
ตาบอกตำรวจแบบนั้นแต่ว่าน้องเขาก็เถียงตำรวจเขาก็น้องเขาก็เถียงมาบอกว่าไม่จริงเขารุมกระทืบหนูอะไรเงี้ย
แต่นะตอนนั้นที่ตำรวจมาเนี่ยคือทั้งสามคนก็ไม่ได้หลบหนีไปไหนก็อยู่ตรง
อยู่ค่ะอยู่ด้วยกันหมดเลย แต่คือก็ยังทำตำรวจไม่ได้จับไม่ได้อะไรเพราะว่าคือทางญาติของผู้เสียหายเขาไม่ได้แจ้งความก่อนนะตอนนั้นไงก็เลยทำอะไรไม่ได้แต่ว่าคิดว่านี่เขาคงจะแจ้งความกันหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน
มีการไกล่เกลี่ยกันแล้วเนี่ยนะครับซึ่งล่าสุดทาง Facebook ของน้องแพรวเองคนที่ขึ้นคล่อมแล้วก็ตบตบตบเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ทีมงานขึ้นภาพใหญ่มาได้เลยคือน้องเขาก็อธิบายเอาไว้ใน Facebook เนี่ยก็ยอมรับว่าประเด็นเนี่ยมาจากเรื่องชู้สาว
ถูกต้องค่ะและเขาก็บอกด้วยนะคะว่าเขาขอยอมรับผิดเพราะว่าทุกอย่างที่ได้รับรู้มาเนี่ยทำให้เกิดการขาดสติและเกิดการบันดาลโทสะประเด็นก็มาจากเรื่องชู้สาวหลังจากคลิปนี้นะคะที่เกิดขึ้นหนูรับผิดชอบตั้งแต่พาผู้เสียหายส่งโรงพยาบาลและรับผิดชอบค่าใช้จ่ายตั้งแต่วันแรก
อ๋อ อ่า
และเหตุการณ์นี้หนูได้ติดต่อผู้เสียหายเพื่อแสดงความรับผิดชอบและได้ลงบันทึกประจำวันกับทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์จึงอยากขอใช้พื้นที่นี้ในการแสดงความเสียใจอย่างจริงใจและสำนึกผิด
อ๋อ
และขออนุญาตใช้พื้นที่นี้ชี้แจงว่าไม่มีการเกี่ยวข้องกับสารเสพติดแต่อย่างใดค่ะ
ค่ะสุดท้ายก็ตกลงกันได้แล้วนะคะ
อืม
กลุ่มผู้ที่ไปทำร้ายตัวของน้องทันไปตกลงกับเจ้าหน้าที่ที่สน.โคกครามค่ะ แล้วก็ระบุว่าเดี๋ยวจะมีการชดใช้ด้วยการไกล่เกลี่ย ตัวของน้องที่เป็นคนโพสต์สาวชุดแดงที่ยอมรับผิด ยอมรับจะชดใช้ค่าเสียหายจำนวน สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนชำระให้เดือนละ สองหมื่น บาท แล้วก็ทำสัญญาตกลงไกล่เกลี่ยกันหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ
อ่ะจบลงได้ก็ดีนะถ้าไกล่เกลี่ยกันนะแบบแบบนี้เพราะว่าโอ้โหดู
ค่ะ
โหดร้ายนะเนี่ย ผู้หญิง
อืม นี่เมื่อกี้แอบเห็นมีบางคนบอกว่าน่ากลัวกว่าผู้ชายอีก
โอ้
นะคะอ่ะแต่ก็จบลงได้ด้วยดีไกล่เกลี่ยกันได้ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีกว่านะคะ
ใจหายเลย อ้าว